บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมในการรับเงิน 10,000 บาทค่ะเหนืออีสานกลางใต้ใครบ้างได้รับสิทธิ์และที่สำคัญมีการประกาศแจ้งเตือนให้รีบดำเนินการลงทะเบียนและก็ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้ใครบ้างได้รับสิทธิ์เงินหมื่นในครั้งนี้สูงสุดต่อครัวเรือนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศพี่น้องเกษตรกรชาวนาฟังด่วนเลยค่ะใครอยากรับเงิน 10,000 บาทต้องรีบดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้ติดตามกันเลยค่ะแจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะอย่าลืมขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทค่ะ 30 เมษายน 2568 นี้วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้มีความคืบหน้าถึงไหนแล้วในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยไร่ละ 1,000 บาทติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังปี 2568 นะคะตอนนี้มีความชัดเจนแล้วก็คืบหน้าไปถึงไหนแล้วสำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาทล่าสุดค่ะในส่วนของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังรีบไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะผ่านระบบ efarmer.doae.go.th ของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งกำหนดวันสุดท้ายจะให้ลงทะเบียนในวันที่ 30 เมษายน 2568 แล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาราคาข้าวตกต่ำรวมไปถึงสถานะทะเบียนเกษตรกรได้ค่ะส่วนไทม์ไลน์นะคะคุณผู้ชมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาทล่าสุดขั้นตอนในการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปังโดยตรงโดยกำหนดเบื้องต้นอยู่ที่ 2.8 พันล้านบาทในปี 2567 มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วอยู่ที่ 3.2 แสนครัวเรือนประมาณ 5.5 ล้านไร่ในปี 2568 มีผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วอยู่ที่ประมาณ 2.3 แสนครัวเรือนประมาณ 4 ล้านไร่และเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 หลังจากนั้นจะมีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในลำดับต่อไปค่ะในส่วนของการสรุปผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาตินะคะก็มีการประชุมไปเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาตอนนี้นะคะได้มีการประชุมพิจารณาดูแลพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 หลายมาตรการด้วยกันสุดท้ายมีการเลือกมาตรการในการจ่ายเงินชดเชยโดยตรงไร่ละ 1,000 บาทคนละไม่เกิน 10 ไร่นะคะ วงเงิน 2.8 พันล้านบาท เหตุผลที่เลือกมาตรการนี้ก็คือการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาท เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือได้ทันที แล้วก็ไม่กระทบกับงบประมาณ และก็ในส่วนของวงเงินมาตรการในส่วนของข้าวนาปี 4.7 หมื่นล้านบาท เหลืออยู่ที่ประมาณ 3-4 พันล้านที่สามารถนำกลับมาช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังได้นั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปี 2568 เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท สรุปข้อมูลจากนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในมีการเปิดเผยนะคะว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปลังเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน ตรงกับวันที่ 30 เมษายน แล้วก็จะมีการโอนเงินหลังจากที่ครม.มีการอนุมัติงบประมาณออกมา ในการช่วยเหลือครั้งนี้มีเป้าหมายในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแต่ต้องมีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เลย หรือว่าจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านระบบ e-form บน efarmer.doae.go.th ได้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ไม่สะดวกก็ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอค่ะ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่เกษตรอำเภอนะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์ชดเชยไร่ละ 1,000 บาทจากทางภาครัฐนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ